ดแต่มีคิวไลฟ์สดนะคะ รอติดตามนะวันพรุ่งนี้ เป็นคิวไลฟ์สดของทั้งบอสและยูริอ่า
ด้วยหน้าที่การงานจำเป็นต้องแตกต่างกัน
เทศกาลบีบีอ่ะจะเป็นเดือนหน้านะ กินสาหร่ายตลอดจริงๆ
แต่โทรกลับมา
<laughs>
แต่อย่า แต่อย่า อย่าทำให้ฟัง
พี่วันตอนนี้ของเรายังปกติยังไม่ยังไม่มียกเลิก จริงๆอ่าช่วยดูคิวของทั้งวงค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่างานเดี่ยวของบอสกับยูริอะมีมีค่อนข้างที่จะเยอะ บอสเนี่ยเขามีงานเดี่ยวเยอะอยู่แล้ว แต่ว่ารองลงมาก็จะเป็นยูริที่มีงานมีอีเวนต์ต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยได้ได้ช่วยดูสาหร่ายใกล้เปิดตัวแล้วนะ ตอนนี้เคาะผลิตภัณฑ์เอ้ยเคาะแพ็กเกจเคาะทุกอย่างแล้วได้อย.แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เตรียมตัวรับชิม
ผมทำไม่ได้ผมนอกผม ผมนอกใจเขาไม่ได้ แต่ถ้ายอมมาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ที่แบบว่า
วันนี้บอสมีขายของนะคะ ฝนยังไม่ตกเลยนะคะทุกคน ฝนเป็นปรอยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักหน่อย บอสก็พาไปทานเนี่ยทานอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยเป็นของรีสอร์ทแม่โอนะคะ <laughs>
อ่ะถ่ายแล้วเดี๋ยวดูดูหน้าน้องเลยโอเคตาออยนั่นแหละชวนผมคุยอะไรก็ไม่รู้
บอสโดนบ่นไปเมื่อวาน
ถ่ายช็อปเลยคือตัวเป็นตัวนี้
สวัสดีชอปเปอร์ คิดถึงลูกมาก เดี๋ยวไปกรุงเทพจะไปอุดหนุนนะ เดี๋ยวจะไปช่วยขายของ
พูดพูดพูดแค่พูดตั้งแต่
<laughs> สิบเก้าเจอกันอุบล เย้โอเค พี่เมย์ มาเจอกันเด้อ
อะไรมันหนักกว่านี้นะ
<laughs> ชอปเปอร์สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เสมอ ถ้าเกิดเหนื่อยหรือท้ออะไรเงี้ย โทรมาได้เลย หรือมาหาพวกเราได้ กำลังใจอยู่ตรงนี้เต็มที่ เดี๋ยวถ้าไปกรุงเทพเดี๋ยวจะไปช่วยขาย เดี๋ยวจะไปเล่นด้วยนะลูกนะ <laughs> หมดตังค์ทุกวันเลยใช่ไหมบอสขายทุกวัน <laughs> เมื่อคืนสนุกมาก
ความความเป็นไทยความอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆ พี่ลักกี้สวัสดีครับ ถ้าสาหร่ายบอสกับยูริออกมาแม่แซมแบบต้องกิน <laughs> เพราะว่าแม่แซมกินสาหร่ายทุกวันติดสาหร่ายแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ได้เลยได้เลย
ไม่หรอกผมไม่สามารถสอนใครได้
สวัสดีช่วงบ่ายนะทุกคน
งานผม
ให้บอสซื้อกิ่งเพิ่ม สั่งแป้งไปวันนี้ได้ของแล้ว สาหร่ายยูริเร็วๆนี้ค่ะเตรียมตัวได้เลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคนสาหร่ายใกล้แล้ว
ผมไม่รู้นะ
บอสจะมีไลฟ์สดเกือบทุกวันนะทุกคนตลาดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ่า ฟินแลนด์มาร์เก็ตเทศกาลฟินแลนด์จะทุกหนึ่งทุ่มตรงในแต่ละวันนะทุกคน อืมได้รีบกับแป้งแล้วใช่ค่ะเป็นสาหร่ายของยูริกับบอสค่ะ บอสทำแบรนด์กับยูริ
ผมไม่เกี่ยวนะพี่
ก็จะทำขายออนไลน์ก่อนถ้าเกิดมันประสบความสำเร็จค่อยต่อยอดเข้าเซเว่นเนาะ
เดี๋ยวผมปิดให้เดี๋ยวผมจัดการ
ขอบคุณค่ะพี่กบ
ไปเลยพี่
ไลฟ์กับน้องเบสอ่ะเดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเป็นวันไหนที่เป็นเทศกาล บี บี Fan Day แต่ว่าถ้าเขาได้เจอกันน่ะเดี๋ยวตอนช่วงลงไปกรุงเทพเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเนี่ยเขาได้เจอกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คิว บี บี Fan Day เป็นเดือนหน้า <laughs> พี่นาทีน่ารักแท้ <laughs> ไลฟ์ทุกวันนะทุกคนสู้ๆ ของวันนี้เป็นสินค้าจำเป็น ที่ทุกบ้านต้องมี
เราลืมไปเราอยู่ข้างศีรษะ
หน้าหนาวแล้วอย่าลืมนะทุกคนดูแลผิวหน้าผิวตัวดีๆ ผ้าห่มลายสวยเนาะ พัสดุมาส่งทุกวัน ต่อจากนี้พัสดุจะไปส่งทุกวันเลย <laughs> พี่ขวัญใจคือน่ารักแท้ ซื้อตู้มาใส่ของที่บอสไลน์ อ๋อปักตะกร้ายาดมได้เลย ทุกคนแม่แซมขอเพิ่ม ตะกร้านิดนึงนะยาดมกับอันนี้แล้วกันเนาะ ยาดมยาสีฟันเซรั่ม เอาเพิ่มไปหมดเลยแล้วกัน ปื๊ด แต่ว่าเห็นผลนะเพราะว่ามันอากาศเย็นเนี่ย ทาให้เด็กๆทาให้เด็กๆก่อนแต่งหน้าแล้วก็บอสตื่นมาบอสก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว เวลาบอสอาบน้ำเสร็จบอสก็ทาเซรั่มโตเกียวเพราะว่ามันเข้มข้นมากๆหน้าไม่แห้งเลยเดี๋ยวเอาให้มาให้ดูหน้าใกล้ๆ นี่ หน้าไม่แตกเขิบ เชียงรายพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงมกราหรือเปล่านะคะ วันนี้บอสไลฟ์ตอนทุ่มตรงตอนหนึ่งทุ่มตรงนะทุกคน ผ้านวมเพิ่งมาส่งใช่ไหมตลกเรื่องตั๊กแตน จริงๆใช้ได้เลยมันเข้มข้นมันเป็นมันเป็นออร์แกนิกมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซื้อทุกวัน <laughs> เอ็นดูมาก แม่แซมก็จะไม่ได้ขายอย่างอื่นหรอกค่ะแม่แซมก็ขายแต่ของบอส ถ้าเกิดใครใช้หมดแล้วก็ มากดหน้าหน้าช่องแม่แซมได้เด้อ <laughs> โอ้ยี่สิบเก้าเจอกันโอเคได้เลย เซรั่มของบอสใช้ดีมากจริงๆตอนนี้หน้าหนาวหน้าหน้าไม่แห้งเลย ทีวีเปิดละครเบสโทรศัพท์อ่ะก็ดูไลฟ์บอสไปพร้อมกัน ตอนหนึ่งทุ่ม <laughs> ไปตามหาตอนดีดตั๊กแตน พี่วานมันเป็นภาพที่มันตลกแล้วมัน มันเคย <laughs> แม่แซมอ่ะ <laughs> เพิ่งตื่นมาก็เดินทานกินอันนี้ ปลาเส้นจะกินแต่ปลาเส้นกับสาหร่ายแม่แซมกินอยู่สองอย่างทุกคน โชว์ โชว์สินค้าคนเขาจะว่าเฮาบ่ขายของ ก็คือ มันจะมีครั้งหนึ่งแต่ก่อนนะแม่แซมส่งเด็กๆประกวดใช่ไหม นางงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วบนเวทีอะมันแมงเยอะแมงมันบินมาเกาะมือเกาะอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็เลยเป่า อย่างเงี้ยมันก็เลยหลุดออกจากมือไปติดที่ลิปสติกของนางงามคนด้านข้างมันติดลิปกลอส แล้วมันก็เลยบินไม่ออก <laughs> แล้วมันก็เลยเป็น <laughs> มัน มันไปติดเป่าแล้วมันก็เลยไปติด <laughs> ที่นางคนนั้นแล้วก็ตกใจกัน มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับบอสที่ ที่ตั๊กแตนมันมาเกาะแล้วบอสดีดตั๊กแตนออกแปะ ดีดแปะตั๊กแตนก็เลยไปติด ไปติดตา FC ไป ไปติดตาไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นก็ต้องตกใจเพราะมี บอสให้ของขวัญแบบเซอร์ไพรส์ <laughs> แล้ว นึกดู <laughs> แค่เราดูอยู่ในเหตุการณ์เราก็ตลกแล้ว แล้วถ้าคุณ คุณยายเป็นคนนั้นเป็นเราล่ะ จะจับมือบอสบอสดีดตะกแตนแต้มใส่ตา <laughs> น้องเบสอะนางจะกินแบบ feel ของมีประโยชน์เนาะน้องเบสอะเวลา เวลาแม่แซมซื้อของว่างซื้ออะไรให้แม่กับน้องเบสอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี อ่า ถ้าเกิดแซนด์วิชนางจะกินแซนด์วิชทูน่าที่ไม่ใช่แบบพวกแฮมชีสพวกอะไรอย่างเงี้ยนางจะนางจะกินแซนด์วิชทูน่า ขนมขบเคี้ยวน้องก็จะไม่กินขนมขบเคี้ยวอันอื่นเดี๋ยวนางจะกินเป็นกล้วยกล้วยฉาบ กล้วยตากเอ้ยกล้วยฉาบอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่ามีรสชาติอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอีก feel นี้แหละนางเป็นคนใส่ใจสุขภาพ ผลไม้ก็จะเป็นฝรั่ง แอปเปิลเงี้ยนางชอบ บอสเสร็จแล้วทุกคน
จะมาชั่วคราวจะมาค้างคืนบ้าบออะไรเนี่ยเวลาออกสื่ออะ เข้าใจไหม
ประมาณนี้ กาแฟไม่ค่อยทานจะเป็นพวกชาเขียวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สื่ออะ
ใช่ น้องเบสกินน้ำเปล่ากินแต่คุณแม่ คุณแม่จะกินชาเขียวหวานน้อย เพราะว่าเวลาเวลาเจอกันแม่แซมจะแบบเป็นคนซื้อพวกนี้ให้ กับขนมไทยแกชอบขนมไทย
ถ้าพี่ไม่มาผมก็ไม่พูดให้ใครฟัง บอกว่าเอเป็นเอเป็นแต่เวลาทำงาน
บอกบอสว่าเราเรื่องตั๊กแตนใหม่
ส่วนเวลาเอทำงาน อยากมา
ตอนนี้อยู่ที่หนองคายเป็นรีสอร์ทของแม่โอบอสเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวบอสออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับแม่โอกัน เพิ่งสั่งเซรั่มมาถึงขอบคุณมากเลยเซรั่มใช้เลยมันหน้าหนาว มันเนื้อเข้มข้นมากทุกคนแม่แซมก็ทาวันนี้ทาไปแล้ว หนองคายอากาศเย็นอากาศเย็นเลยเลิศเหมือนเปิดแอร์เหมือนเปิดแอร์ทั้งวันตอนเนี้ย เนี่ยมัน มันเข้มข้นมากทุกคน ทาโรด สั่งใช้ตลอดขอบคุณนะคะพี่พรพรหมพี่ลูกแก้วขอบคุณมาก วันนี้เหมาะกับเทศกาลนี้มากผลิตภัณฑ์ที่บอสขายทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีวันนี้นะ รอซื้อของบอสแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้นี่กดอันนี้ถูกมากหนึ่งแถมหนึ่งได้สองอัน ได้สองอันนะ แล้วก็ยาดมฟินแฮง สั่งเซรั่มแล้วได้เลย คือทุกคนใช้โลดเพราะว่ามันมันดี ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยใครอยู่แถว ไม่ได้เป็นนะคะเขาเป็นพี่น้องกันนะ เราสั่งจ่ายไปเอ้า ตอนนี้ในช่องของแม่แซมอ่ะมันขึ้นราคาอยู่ที่ เซรั่มสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทได้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคนอืม นัตตี้ของน้องเบสใช่แล้ว นัตตี้มาเร็วเขาถามเรื่องเขาใหญ่ <laughs> สวัสดีพี่มาริกานะคะพี่จีจี้สวัสดีค่ะ
อะไรแม่
มีคนถามเรื่องเขาใหญ่ มา
ทำไมหรอ อะ เฮ้ยลืมหวีผมวันนี้นะ
สั่งยาสีฟันแล้ว
สวัสดีครับ
สั่งเลยยาสีฟันมีในตะกร้าแล้วทุกคน
ไม่ได้ลืมหวีผมไม่ได้หิวข้าวด้วย
ใช่หิวข้าวไม่แต่แม่แทมกินอันนี้ไปแล้วเออยังยังเหลืออยู่
อุ้ยทำไมคนดูเยอะจังเลยแม่ ไม่เอากินข้าว
วันวันอยู่กับนัตตี้ทุกวันทุกคน ก็หนึ่ง search หาที่พัก
ไม่ได้อยู่กับแม่แซมสามวันแล้ว
ใน ในแต่ละที่ search หาที่พักว่าวันนี้เราจะนอนที่ไหนดีนัตตี้กับแม่แซมจะช่วยกันดูแล้วอีกอันนึงคือร้านร้านกับข้าวร้านของกิน
ร้านของกินจะเยอะมากในแชทนะ
<laughs> ในแชทเพราะว่าเวลาไปที่ไหนใช่ไหมเราก็แบบเออหนึ่งบอสไม่มีเวลาไม่บอสอาจจะไม่มีเวลาไปเที่ยวไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลา ที่ <coughs> เวลาที่เราเดินทางไปแต่ละที่อย่างเงี้ยก็พยายามหาร้านที่เป็นแบบร้าน signature อะไรอย่างเงี้ยแต่ละที่ร้านอร่อยอร่อยให้บอสได้ทานอะไรเงี้ย
เราทำงานก็เหมือนเราไปเที่ยวแล้วเพราะว่าเราเดินทางทุกวัน
เออเหมือน เหมือนให้บอสได้ relax ไปด้วยประมาณนี้ค่ะกับกับที่พักก็ขอที่พักที่มันแบบวิวสวยหรือแบบอยู่ใน location ที่มันโอเคอะไรเงี้ย <laughs>
เมื่อกี้ไม่เห็นได้อย่าง
แต่ทีนี้บางที่
พักเราวันนี้
อุ้ยเลิศ แต่ทีเนี้ยบางที่อ่ะด้วย location หรืองานที่เราไปอ่ะที่พักมันก็ไม่สะดวกแต่บอกก็เป็นคนง่ายๆนะคนกินง่ายอยู่ง่ายเหมือนวันที่ไปถ่ายงานอ่ะแต่งหน้าเด็กๆนั่งแต่งหน้าบนโต๊ะบนอะไรบน <laughs> แม่แซมกับบอสนั่งแต่งหน้ากันบนพื้น นัตตี้ไปเที่ยวเขาใหญ่มาทุกคน
ใช่ครับ เขาใหญ่ สนุกมากเขาใหญ่ใหญ่มาก
ช่วยซื้อของทุกไลน์เลยเคอรี่มาทุกวัน
ช่วยด้วย
<laughs> ตกลงนัตตี้จะไปเป็นคนขับรถให้น้องเบนไหมคะ
อ๋อต้อง <laughs> ต้องอยู่กับบอสบีก่อนครับ
<laughs> เฟิร์นหวัดดีค่ะลูกเฟิร์นคิดถึงจังเลยไปขอนแก่นไปหาทานข้าวกันนะลูกนะ
บอสบอกว่าถ้าทำอ่า ทำค่าตัวเยอะกว่าก็ไปเลยเอา
<laughs>
<laughs> เพราะว่าก็เหมือนเหมือนขับรถให้บอสเหมือนกัน เพราะว่าคนเดียวกันเอา มี ใครอยากรู้อะไรนะ
นี่ไงมาแล้วทุกคน
ก็บอสถือพอลตี้ไง
อะไรครับ เสียงแหบตอนนี้
เอาคือน่ารักแท้วันนี้ ทุกคนเดี๋ยวแม่แซมจะลงแล้วบอสมาแล้ว
เสื้อกางเกงมันมาเจอกันพอดีไหม
เออ เสื้อใส่ดูก็กางเกงได้นี่
ไม่ใช่กางเกงเพิ่งมา เสื้ออะไรมันมันตั้งแต่โลกอันนั้น
เสื้อปีหนึ่ง
โดนแล้วเสื้อตัวนี้นะ
ทุกคนเดี๋ยวแม่แซมลงก่อน
บอกกันใส่บ่อยกว่านี่ใช่ไหม
ให้บอสทักทายห้าวี
บอกอันนี้เพิ่งได้มั้งพอตั้งมือนี่มันมันพอดีกันพอดี
ไปกินข้าวก่อนนะคะหิวข้าว
เอาเหรอนึกว่ามันเป็นเซต
พี่น้องสวัสดีครับอู้กูโดนพันเหรอนินทาใครนี่
อันนั้นไลฟ์สดอะไร
เนี่ยทาบอส
อันนี้ในบ้านฟ้าปียลม
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ทุกคนไปดูบอสเด้อบอสกำลังเมาส์มอย แม่แซมขอลงก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเมาส์มอยวันหลังบ๊ายบาย